สวัสดีครับ มาแนะนำหนังวัวนัปป้านะครับ เนี่ย กองนี้ก็จะเป็นหนังวัวนัปป้านะครับ ส่วนมากจะเป็นหนังตัวนะครับ ม้วนก็จะยาวๆนะครับหนึ่งม้วน ม้วนเต็มๆก็จะมีประมาณสิบผืนนะครับ ม้วนหนึ่งมีหลายผืน นะฮะ หนังนัปป้าจะเป็นหนังฟอกโครมนะฮะย้อม พื้นแล้วก็พ่นสี เคลือบข้างหน้านะฮะ ครับ ปกติความหนาอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดสอง ถึง หนึ่งจุดสี่ มิลนะฮะ ความหนาของหนังอยู่ประมาณมิลสองมิลสี่ริมๆอาจจะดูหนาหน่อยนะฮะด้านในประมาณมิลสองมิลสี่นะฮะ ผิวของหนังนัปป้า จะเป็นแบบผิวเรียบนะครับ แต่หนังนัปป้าก็จะมีหลายสเปคนะฮะแบบผิวเรียบแบบ ผิวปั่นเม็ดนะฮะแบบผิวเรียบก็จะมี บางทีจะเรียกเป็นแบบทรงนะฮะมีทรง สามารถใช้ทำกระเป๋ารองเท้าหุ้มโซฟาเฟอร์นิเจอร์ได้ครับ มีให้เลือกหลายสีนะครับตอนนี้ในสต็อกมีอยู่ประมาณสี่สิบกว่าสีครับ สีที่หมุนเวียนอยู่สี่สิบกว่าสี นะฮะ หรือหากต้องการสั่งพิเศษนะสั่งสีพิเศษสั่งมาได้ครับผม นะฮะ พื้นที่ย้อมเนี่ยจะเป็น ย้อมทะลุนะครับถ้าตัดไปก็จะเป็นสีเดียวกับด้านหลังนะฮะ ให้ดูอีกทีหนึ่งครับ แล้วแบบ เดี๋ยวให้ดูแบบปั่นเม็ด นะสีดำจะมีหลายแบบนะฮะ อันนี้สีสีดำตัวทรงนะครับ ส่วนตัวนี้จะเป็นสีดำ เอ่อดำสำหรับทำแจ็คเก็ตนะฮะเนื้อก็จะบางแล้วก็นิ่มกว่าปกตินะฮะ จะมีแบบปั่นเม็ดนะฮะ อ่าแบบปั่นเม็ดก็จะมีลายอย่างนี้นะครับ ปั่นลายขึ้นมาฮะ ครับ แต่เฉพาะสีดำนะครับที่จะมีหลายแบบนะฮะส่วนมากจะเป็นแบบเรียบๆนะครับ นี่จะเป็นสวัสดสีของหนังวัวนิ่มนะครับ นะฮะ นี่แบบทรง อันนี้แบบสำหรับใช้ทำแจ็คเก็ตนะฮะ อันนี้ผิวปั่นแบบเงา ผิวปั่นแบบด้านนะฮะ แล้วก็เป็นแบบสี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 ที่มีแต่แบบเรียบนะฮะ ครับ ให้ดูสวัสดตอนนี้ ต้องการตัวอย่างสีหนังนัปป้าแจ้งมาได้นะครับ เดี๋ยวลองไปเปิดดูนะครับ จะให้ดูรูปทรงของหนังว่า หนัง วัวมีรูปทรงยังไง บนนี้นี่ถือว่าตัวไม่ใหญ่นะฮะ หนังนัปป้าหนังวัวเต็มตัวอย่างนี้ ขนาดส่วนมากอยู่ประมาณสองร้อยเซนจนถึงประมาณสามร้อยกว่าเซนนะครับอย่างตัวนี้ตัวนี้สองร้อยห้าสิบสี่ตารางเดซิเมตรนะครับช่างเขาเรียกเซน เป็นตารางเดซิเมตรหน่วยวัดของเขา รูปทรงหนังแท้ก็จะประมาณนี้นะครับ ส่วนที่จับอยู่นี้จะเป็นส่วนส่วนสะโพกของหนังของวัวนะครับ ส่วนปลายทางนี้ก็จะเป็น ส่วนคอนะครับ เนี่ย ผืนก็จะมีลักษณะว้าวๆแหว่งๆตามรูปทรงธรรมชาตินะครับ ถ้างานชิ้นใหญ่ ก็บอกขนาดเรามาได้ว่าต้องการให้ ลงชิ้นงานกว้างยาวขนาดไหนนะครับ ความกว้างของหนังผืนนี้ยกตัวอย่างนะก็กว้าง ช่วงกลางผืนอยู่ประมาณ เมตรสามสิบเมตรสี่สิบนะครับ ยาวก็ ถ้าเอาสุดเลยก็อยู่ประมาณผืนนี้อยู่ประมาณสักเมตรเจ็ดสิบนะครับถ้าเอาสุดเลยเนี่ยประมาณเมตรเจ็ดสิบ ครับ แต่ตัวนี้ถือว่าเล็กหรือกลางๆนะฮะ เกือบเล็ก แต่ละผืนก็จะมี รอยมีรอยอ่ามีรู รูปทรงไม่เหมือนกันนะครับ ช่วงโหนกนี่ส่วนใหญ่จะมีเป็นรูๆอย่างนี้ช่วงโหนก ดังนั้นถ้างานชิ้นใหญ่ต้องต้องคัดหน่อยฮะ ว่าลงได้ไหม สามารถสั่งมาได้ครับว่าต้องการผืนเล็กผืนใหญ่นะครับเราเลือกให้ได้ครับเนี่ยแต่ขนาดของแต่ละผืนมันจะ แตกต่างกันนะครับเนี่ยสองร้อยนี่ตัวเล็กหมดเลยส่วนมากนี่ผืนมัดนี้ตัวเล็กหมดเลย ครับ อ่ะลองมาดูเขียวบ้างครับ ดูหลายๆม้วนดู อันนี้เป็นสีเขียวเข้มเบอร์ยี่สิบสาม ครับ สีเขียว เนี่ยก็มีแผ่นใหญ่ สามร้อยสี่สิบเซนก็ถือว่าใหญ่แล้วครับสำหรับหนังนัปป้า ตัวนี้ย้อมทะลุนะครับ ตัดให้ดูเล็กน้อย นี่ครับ ย้อมทะลุ หนังเอ่อตัวร้อยสามร้อยกว่านี่ตัวล่างสุดเนาะ ดูขนาดของมัน นี่ครับ ถึง ปึ๊บ ได้ ชัดหน่อย ถ้าอย่างสามร้อยสี่สิบที่น้อยจับมุมนู้นให้ดูหน่อย ตัวใหญ่ๆเนี่ยกว้างได้ถึงประมาณเมตรเจ็ดสิบเลยนะเมตรหกสิบเมตรเจ็ดสิบ ยาวเนี่ย น่าจะประมาณสองเมตรเศษๆนะครับ ถึงปลายแผ่น ตอนนี้ สุดปลายโต๊ะ ตีสักประมาณสองเมตรก็ได้ครับ แต่ช่วงช่วงปลายมันจะเล็กนะช่วงปลายมันจะไม่ถึงไม่ถึงเมตรไม่ถึงเมตรหกสิบหรอก ช่วงปลายมันอาจจะอยู่ประมาณเมตรยี่สิบหรือเมตรกว่าเมตรเศษๆนะฮะ ครับ นะครับหนังนัปป้า